อุ้ม ลักขณาถามน้องรักพี่สาวคนนี้มีอะไรจะบอก นิวเคลียร์น้ำตาไหล คุณแม่นั้นก็เข้ามาถามอยากรู้มากๆเมื่อคนในครอบครัวนะครับคอมเมนต์ถามสาวนิวเคลียร์หรรษาหลังเจ้าตัวนะครับโพสต์ทำช่อง YouTube ของตัวเองพร้อมทั้งบอกว่ามามี feel ทำช่อง YouTube EP แรกละโหดๆเลย จะตอบคำถามที่ส่งมาจากใต้เมนนี้ ขอคำถามที่นิวไม่เคยตอบที่ไหนใสๆไม่ต้องมาถามคำถามจะ18บวกจะโหดๆจะรับ secret อะไรก็ถามมาเลยนะ จะคัดไปตอบใน EP แรกนะคะ ซึ่งสาวอุ้ม ลักขณาพี่สาวที่รักนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถามน้องว่ารักพี่สาวคนนี้มากแค่ไหน มีอะไรอยากจะบอกพี่สาวแบบที่ไม่เคยบอกบ้าง ซึ่งสาวนิวเคลียร์เองนะครับก็ได้คอมเมนต์ตอบพี่สาวว่าน้ำตามาละ ขณะที่คุณแม่ของสาวนิวเคลียร์เองนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ถามลูกด้วยว่ามีถามได้ไหมอยากรู้มากๆซึ่งลูกสาวนั้นครับก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยว่าแอดมัมว่าอะไรคะ เรียกว่าท่ามกลางคำถามมากมายคำสอบถามสาวนิวเคลียร์เข้ามาแบบรัวๆโดยเฉพาะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวกับดีเจเพชรจ้าพร้อมกับทั้งยังถามเรื่องทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนรวมทั้งเรื่องทำจมูกทำหน้าอกสวยขึ้นมาก หลายคนนะครับก็ยังสงสัยในความคลุมเครือกับความสัมพันธ์ของสามีภรรยาคู่นี้กันครับ ต้องรอดูคำตอบของสาวนิวเคลียร์กันจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ